ยังไม่จบ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนเข้าครัวกับมีพลอยใสวันนี้นะคะ เราจะทำอะไรเอ่ย ร้อน เราจะทำต้มยำตีนไก่กันนะคะ แซ่บสุดเลยนะคะ วัตถุดิบก็มีประมาณนี้เลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็จะมี ตีนไก่นะคะ นี่ เครื่องต้มยำนะคะพลอยใส่หัวหอมด้วยนะคะ หอมแดงนั่นเองนะคะ ทุกอย่างเนี่ยพลอยจะเอามาบุนะคะ เพื่อให้มันกลิ่นของสมุนไพรเนี่ยมันมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ พริกนะคะ จะใช้พริกขี้หนูสวนนะคะ กับพริกแดงจินดานะคะ ตัวนี้มันจะช่วยความเผ็ด ตัวนี้มันจะช่วยความหอมด้วยเผ็ดด้วย นะคะ แล้วก็จะเอาพริกแห้งนะคะ ไปคั่ว ไปทอดนั่นแหละพริกแห้งทอดนะคะ มาบุโรยนะคะ ชอบ กินพริกแห้งมากนะ ส่วนผักโรยนะคะ ก็จะมี ใบผักชีใบเลื่อยนะคะ หรือผักชีฝรั่งนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอม แล้วก็ ผักชีนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราจะต้องเตรียมนะ เตรียมหม้อ ต้มน้ำนะคะ อันนี้เราเดือดแล้วแหละ ขาไก่ตีนไก่ให้เปื่อยเลยนะคะ อันนี้ใส่เครื่องต้มยำลงไปก่อน พอจะต้มประมาณเกือบ1 ชั่วโมงได้นะ ต้มจนมันเปื่อยไปเลยอะ่ะ ก็ดูเอาบ้านไหนแบบ ชอบเปื่อยชอบแข็งหน่อยอะไรก็แล้วแต่ แต่พลอยชอบเปื่อยๆที่บ้านชอบกินเปื่อยๆแค่เนี้ย แล้วก็ปิดฝาไว้ ในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมาทอดพริกแห้งกันนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ แต่พลอยชอบอะมันทั้งหอมแล้วมันก็แบบ เผ็ดดีอร่อยดีนะคะ เทคนิคนะคะ ไม่ให้น้ำล้นก็คือพลอยจะเปิดฝาหม้อไว้นิดนึง ถ้าเราปิดไปอย่างนี้นะคะ ปิดสนิทเลยนะคะ มันเดือดแล้วน้ำมันจะล้นออกมานะคะพลอยจะปิดพลอยจะเปิดไว้สักนิดนึงอย่างเงี้ย แง้มๆเขาเรียกแง้มๆ ตีนไก่ เริ่มนัวแล้ว ปรุงรสก็ปรุงรสตามชอบเลย นี่เราเตรียมพริกทอดไว้แล้วนะคะ พริกทอด เมื่อเช้าลืมค่ะ ลืมทำให้ดู เหลือแค่เนี้ย ปล่อยใส่ผักไปแล้วนะ คือจริงๆเป็นผักอะเอาผักโรยนะคะ วิธีนะคะที่จะแบบกินต้มแซ่บหรือต้มยำอะไรก็แล้วแต่ให้อร่อยคือถ้วยนะคะสำคัญที่ถ้วย ถ้วยต้องทำไมที่รัก
ไม่ต้องร้อน
ใช่ ถ้วยต้องร้อน ถ้าเกิดมันไม่ร้อนเนี่ย ใส่อะไรไปมันก็เย็นชืดแล้วมันก็จะไม่
เอาถ้าเกิดผมอยากให้กินหม้อไฟอ่ะ
หม้อไฟก็อร่อยไง ถ้ากินหม้อไฟได้นะคะ
ซื้อแก๊สกระป๋อง
ใช่ หรือบางคนอาจจะไปเอาชามเข้าเวฟก็ได้นะ แต่มีทำวิธีนี้ ก็คือเอาตักน้ำซุปใส่ลงไปก่อน
ลวกลวก
ลวกเนี่ย แล้วก็เทลงไปเหมือนเดิม
น้องพลอยกินไม่เอาเผ็ดมาก
ร้อนละ จากนั้นพอแล้วก็ได้
พอนะ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน
อื้อหือ
นั้นนะคะ ก็ปรุงจากปรุงด้วยพริกนะคะ เราจะปรุงใส่ในถ้วย
น้องพลอยอุ่นอะไรอยู่
เราจะปรุงใส่ในถ้วยนะคะ ใส่พริกลงไป อันนี้แม่ตำรวมกันไปแล้วนะ พริกแห้งกับพริกเนี่ย เพราะว่ามันเหลืออยู่หน่อยนึง เอาพอประมาณก่อน เดี๋ยวเผ็ดเกิน จากนั้นใส่มะนาว มะนาวก็เมื่อเช้าอีกอะ ไม่พอ เดี๋ยว
ตีนไก่ไปซื้อที่ไหน
วันนี้ตีนไม่ได้ซื้อที่ CP ปกติจะซื้อ CP แต่ว่าวันนี้เห็นที่ตลาดอะตีนสาว มันจะมีตีนสาวกับตีนแก่ ตีนสาวมันจะอร่อยกว่า มันจะไม่เหนียว
สาวๆมันอร่อยทุกอย่างแหละ
นานเห็นนะ สาวกับ ถ้าแก่ๆกันนานๆไปอะมันจะเริ่มไม่ดีละ <laughs> เข้าเรื่องเข้าเรื่อง จากนั้นใส่น้ำปลา
น้ำปลาอยู่นี่น้ำปลาอยู่นี่
น้ำปลาอยู่ไหน ใส่น้ำปลาจ้ะ น้ำปลาช้อนเดียวก็เดี๋ยวเพราะว่าน้ำซุปไอ้ต้มไอ้นั่นเรา
เราชอบใช้น้ำปลายี่ห้ออะไรอ่ะ
ปรุงไปแล้ว ที่พรสแม่หาสปอนเซอร์อีกละ นัวนิดนึง ที่อย่าใส่เยอะ หมดพอดีเลยอ่ะ แค่นี้แหละ แล้วก็ไปตักซุปใส่จ้ะ สำหรับคนชอบ แซ่บๆเลยนะ แซ่บๆเลยนะ นี่นะ อันนี้ ตีนเมื่อเช้าซื้อมาครึ่งโล ครึ่งโล60 บาท เอาให้หมดหม้อค่ะ โอ้ยน้ำบ่พอ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเช้าน่ากินมากอันนี้แบบลืมจริง ลืมปรุงให้ดูนะคะ แต่ก็นั่นแหละวัตถุดิบตามที่บอกเลย ใครจะใส่เนื้อก็ได้นะ อันนี้เอาปีกไก่นะคะมาสับ มีอยู่เหลืออยู่แค่นั้นแหละ หอมพริกแห้ง กินพริกแห้งอร่อยมากค่ะ ไปกินกัน บางคนเขาก็ชอบใส่อะไรนะ ใบกะเพรานะ แต่ไม่ค่อยใส่ เดี๋ยวมันจะแย่งรสพวกอย่างอื่นเอา ไปกินกันค่ะ